หนังเริ่มต้นในปี หนึ่งเก้าแปดเก้า ขณะเด็กแสบคนหนึ่งชื่อทีโอกำลังเล่นบอลกับเพื่อนๆและเขานั้นมักจะนำเครื่องเกมมาเป็นตัวล่อเพื่อให้เพื่อนทำการบ้านให้กับเขาด้วยและแทนที่จะเข้าห้องของตัวเองตามปกติเขากลับปีนขึ้นไปตามท่อเพื่อเข้าห้องผ่านหน้าต่างทีโอมีพี่ชายชื่อออสการ์ซึ่งมีนิสัยแตกต่างจากเขาโดยสิ้นเชิงออสการ์เป็นคนใฝ่เรียนรู้และเขายังได้เลี้ยงเต่าตัวหนึ่งไว้ด้วยและเด็กทั้งสองคนนี้ได้อาศัยอยู่กับคุณยายชื่อมาเรียนั่นเพราะพ่อแม่แยกทางกันและมันไม่แน่ชัดว่าแม่ของพวกเขาหายไปไหนแต่อยู่มาวันหนึ่งทีโอได้มาบอกพี่ว่าเขาได้ยินเพื่อนที่โรงเรียนคุยกันพวกนั้นได้บอกว่าแม่ของพวกเขาหนีตามผู้ชายคนอื่นไปแต่ออสการ์ก็บอกว่ามันไม่ใช่แบบนั้นหรอกเขาเชื่อว่าแม่พบประตูมิติซึ่งมันได้พาเธอข้ามไปยังช่วงเวลาอื่นเพราะงั้นออสการ์จึงตั้งใจจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่เก่งเหมือนกับเธอเพื่อที่เขาจะได้ค้นหาประตูมิติเพื่อไปตามหาแม่กลับมาเมื่อได้ฟังทีโอคนน้องก็ไม่เชื่อเรื่องการเดินทางข้ามเวลาอยู่ดีเพราะถ้ามันมีจริงมันคงออกข่าวใหญ่โตและแม่คงจะเดินทางกลับมาหาพวกเขาแล้วในเวลาต่อมาทีโอเล่นซนโดยการนำกระดาษงานวิจัยของแม่มาพับเครื่องบินเล่นซึ่งขณะที่เขาดึงกระดาษจากแฟ้มเล่มหนึ่งเขาก็ได้พบรูปถ่ายของแม่ขณะที่เธอยืนอยู่บนดาดฟ้าโรงเรียนพร้อมกับโน้ตใบหนึ่งที่เขียนด้วยลายมือของเธอจากนั้นขณะที่เขากำลังเล่นสนุกพี่ชายก็กลับมาทีโอจึงรีบเก็บกวาดสถานที่เพื่อไม่ให้พี่ชายรู้และนำกระดาษโน้ตใบนั้นไปซ่อนไว้ในพจนานุกรม ในวันต่อมาทีโอไปยังสถานที่ที่แม่ยืนอยู่ในรูปถ่ายโดยหลังจากกินกล้วยหมดแล้วเขาก็โยนเปลือกกล้วยลงไปด้านล่างแต่แล้วเขาก็ได้ยินเสียงประหลาดซึ่งเป็นเสียงประตูมิติมันได้เปิดออกและดูดเปลือกกล้วยหายวับไปเมื่อทีโอลุกขึ้นมองหาเสียงที่เกิดขึ้นเขาก็ไม่พบที่มาของเสียงแถมยังไม่พบเปลือกกล้วยที่โยนทิ้งด้วยดังนั้นเขาจึงโยนรองเท้าสเก็ตของเขาลงไปและนั่นก็ทำให้เขาเห็นประตูมิติเปิดขึ้นมาต่อหน้าต่อตาทีโอตกใจมากและเขาก็ลองโยนก้อนหินลงไปเพื่อพิสูจน์อีกรอบและมันก็หายไปในประตูมิติเหมือนกันดังนั้นความตื่นเต้นดีใจเขาจึงรีบวิ่งกลับบ้านไปบอกพี่ชายแต่แล้วเขาก็พบว่าพี่ชายรู้แล้วว่าเขาฉีกแฟ้มของแม่มาทำเครื่องบินกระดาษซึ่งพี่ชายโกรธมากและไม่เชื่อที่ทีโอบอกว่าเขาเจอประตูมิติแล้วทีโอผู้น้องกลัวพี่จะตีเขาจึงวิ่งเข้ามาหายายยายผู้เบื่อหน่ายที่สองพี่น้องเอาแต่ทะเลาะกันเธอจึงสั่งให้พวกเขาเงียบซะแต่ทว่าทันทีที่เธอลุกออกไปพวกเขาก็เริ่มโต้เถียงกันอีกและเพราะคำพูดที่รุนแรงของออสการ์มันทำให้ทีโอโกรธมากเขาจึงแก้แค้นด้วยการแอบนำเต่าของออสการ์ไปโยนลงในประตูมิติในเวลาต่อมาเมื่อออสการ์หาเต่าอันเป็นที่รักของเขาไม่เจอเขาจึงติดโปสเตอร์ประกาศตามหาเต่าตัวนั้นไปทั่วและเมื่อเห็นว่าพี่ชายเสียใจมากทีโอจึงเริ่มรู้สึกผิดเขาคิดจะกระโดดเข้าประตูมิติเพื่อนำเต่าตัวนั้นกลับมาโดยทันทีที่เขากระโดดเขาก็ลงมายังสถานที่เดิมกับที่เขาจากมาและได้เห็นว่าของทุกอย่างที่เขาโยนเข้ามาอยู่ที่นั่นรวมถึงเต่าของออสการ์ด้วยทีโอดีใจที่พบมันเขาจึงพามันกลับเข้าไปในบ้านและวางมันไว้ในที่ประจำของมันจากนั้นเขาก็เข้านอนด้วยความโล่งใจแต่ทว่าในเช้าวันรุ่งขึ้นนั้นสิ่งแปลกประหลาดหลายอย่างก็เกิดขึ้นแต่ทีโอยังหลับไม่รู้เรื่องซึ่งปรากฏว่าทีโอเดินทางข้ามเวลามาในปี สองพันยี่สิบสอง ออสการ์ในวัยกลางคนกำลังออกจากบ้านไปซื้อของชำโดยในปี สองพั พันยี่สิบสอง นี้ออสการ์เป็นอาจารย์ฟิสิกส์แต่ตอนนี้ยังปิดเทอมอยู่และเมื่อออสการ์มาถึงร้านค้าของชายคนหนึ่งชื่อมานูเอลไม่กี่นาทีต่อมานั้นเอเลนาลูกสาวของเขาก็ปรากฏตัวเธอทักทายเขาหลังจากที่ไม่ได้เจอกันมานานและมันทำให้ออสการ์ตกใจมากที่เขาได้พบกับเพื่อนสมัยเด็กและปรากฏว่าเขาแอบชอบเธอมาตลอดแถมในตอนนั้นเธอก็ดูเหมือนจะมีใจให้กับเขาด้วยแต่ว่าเพราะอะไรหลายๆอย่างทำให้เขาไม่ได้บอกความรู้สึกของเขาออกไปและในปัจจุบันออสการ์ได้รู้ว่าเอเลนากลับมาที่นี่เพื่อเยี่ยมพ่อของเธอและตอนนี้เธอก็ทำงานเป็นอาจารย์สอนคณิตศาสตร์ที่มหาลัยแห่งหนึ่งด้วยแต่ทว่าออสการ์ก็ยังคงเขินอายที่จะพูดคุยกับเธอดังนั้นเขาจึงรีบขอตัวกลับบ้านก่อนกลับมาที่บ้านทีโอตื่นขึ้นและเริ่มตามหาออสการ์แต่เมื่อไม่เจอเขาจึงอุ้มเต่าและไปหายายเขาพบว่าตอนนี้ยายแก่ขึ้นมากแล้วและจำทีโอไม่ได้ซึ่งในเวลาต่อมาเมื่อออสการ์กลับมาที่บ้านทันทีที่เขาเห็นทีโอเขาก็ช็อกมากจนเป็นลมล้มลงไปเมื่อออสการ์ได้สติเขาก็รีบถามว่าทีโอนั่นนายจริงๆใช่ไหมซึ่งทีโอเองก็สับสนเขาจึงถามกลับว่าคุณเป็นใครรู้จักชื่อเขาได้ยังไงออสการ์จึงบอกว่าเขาคือพี่ชายของทีโอและตอนนี้ทีโอได้เดินทางข้ามเวลาจากปี หนึ่งเก้าแปดเก้า มายังปี สองพันยี่สิบสอง เมื่อทราบความจริงทีโอก็ตื่นเต้นมากเขาพยายามบอกออสการ์แล้วว่าประตูมิติมีจริงแต่ออสการ์ก็ไม่ฟังออสการ์จึงขอโทษและถามว่าประตูมิติมันอยู่ที่ไหนทีโอจึงได้นำรูปถ่ายของแม่ออกมาให้ดูจากนั้นเขาก็คิดจะกลับไปในปี หนึ่งเก้าแปดเก้า เพราะเขากลัวยายจะดุถ้าเขากลับบ้านสายทีโอขึ้นไปบนดาดฟ้าเพื่อกระโดดกลับเข้าไปในประตูมิติแต่เมื่อเขาโยนก้อนหินลงไปประตูกลับไม่เปิดออกซึ่งออสการ์ก็คิดว่ามันสมเหตุสมผลประตูมิตินี้เป็นทางวันเวย์มันสามารถพาน้องมาที่นี่แต่ไม่สามารถพาน้องกลับไปได้ดังนั้นพวกเขาจำเป็นต้องหาประตูมิติอื่นเพื่อที่จะส่งทีโอกลับไปต่อมาขณะที่ออสการ์ลงไปเก็บรองเท้าสเก็ตของน้องขึ้นมาถ่ายรูปเก็บไว้ทีโอก็ตื่นเต้นมากที่ได้เห็นว่ามือถือในยุคปัจจุบันสามารถทำอะไรได้หลายอย่างในเวลาต่อมาออสการ์พาทีโอไปหาอาจารย์ของเขาแต่อาจารย์กลับคิดว่าเขาบ้าครับนั่นเป็นเพราะตั้งแต่สมัยเรียนออสการ์เอาแต่หมกมุ่นอยู่กับเรื่องการเดินทางข้ามเวลามาตลอดและครั้งนี้อาจารย์ยังแซะเขาด้วยว่าเขาได้กินยาหรือเปล่าเมื่อได้ยินแบบนี้ออสการ์ก็โมโหมากและได้พาทีโอออกไปหลังจากนั้นพวกเขากลับมาที่บ้านและออสการ์ก็พยายามใช้สมการในแฟ้มของแม่เพื่อค้นหาตำแหน่งประตูมิติแต่เมื่อเขาถึงทางตันจู่ๆทีโอก็พูดขึ้นมาว่ากระดาษโน้ตของแม่อาจจะช่วยได้เมื่อออสการ์ถามว่ามันคืออะไรทีโอก็พาพี่ค้นหาพจนานุกรมที่เขาเอามันไปซ่อนไว้แต่เมื่อหาไม่เจอพวกเขาจะเข้าไปถามยายจนได้รู้ว่าเธอให้มานูเอลไปแล้วเช้าวันรุ่งขึ้นออสการ์บอกทีโอว่าเขาจะไปหามานูเอลและสั่งให้ทีโอรออยู่บ้านแต่ทว่าทีโอก็แอบหนีไปเขาไปเดินเล่นที่ห้างสรรพสินค้าทีโอตกตะลึงกับอุปกรณ์ต่างๆในห้างและเขาก็บังเอิญทำแว่น วี อาร์ แตกขณะที่ลองใช้มันนั่นทำให้ออสการ์ถูกเรียกไปที่ห้างและต้องจ่ายค่าเสียหายทั้งหมดออสการ์จึงดุทีโอที่ไม่เชื่อฟังเขาแต่ทีโอก็พยายามอธิบายว่าเขาก็แค่อยากจะเห็นว่าโลกในอนาคตเป็นยังไง จากนั้นต่อมาพวกเขาทั้งคู่ไปที่ร้านของมานูเอลเพื่อหาพจนานุกรม ซึ่งมานูเอลได้บอกว่าเขาเก็บมันไว้ที่บ้าน และทันใดนั้นเอเลนาก็เดินเข้ามา มันทำให้ทีโอตกตะลึงที่เห็นเธอในวัยผู้ใหญ่ เมื่อเธอถามว่าเขาเป็นใคร ออสการ์ก็รีบตัดบท โดยโกหกว่าทีโอเป็นลูกของญาติที่ฝากให้เขาดูแล จากนั้นเขาก็เปลี่ยนเรื่องไปพูดถึงพจนานุกรม ต่อมาเอลีนาจึงพาทั้งสองไปที่บ้านเพื่อหาหนังสือเล่มนั้น ซึ่งที่นั่นอัลบ้ากับปาโบ ลูกของเธอกำลังยุ่งอยู่กับการเล่นวิดีโอเกม ทีโอตื่นตาตื่นใจกับเกมเหล่านี้มาก เขาจึงขอเล่นมันกับปาโบ ส่วนทางด้านออสการ์เขาก็พยายามหากระดาษโน้ตของแม่ในหนังสือพจนานุกรม ซึ่งในที่สุดเขาก็หาเจอ เขาจึงรีบลากตัวทีโอกลับบ้าน แม้ว่าเอเลนาจะขอให้อยู่ต่อก็ตาม เมื่อกลับมาถึงออสการ์บอกกับทีโอว่าในโน้ตของแม่มีตำแหน่งของประตูมิติอื่นอยู่ ดังนั้นพวกเขาจึงไปยังที่นั่น และได้โยนสิ่งของลงไปเพื่อพิสูจน์ แต่ทว่ามันกลับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ออสการ์จึงคิดว่าตำแหน่งที่แม่เขาเขียนไว้นั้นน่าจะผิดพลาด ดังนั้นเขาจึงลองคำนวณหาตำแหน่งใหม่อีกครั้งจากสมการของเธอ โดยในระหว่างนี้ทีโอก็ถามเขาตรงๆว่าเขาไม่มีเพื่อนหรือแฟนเลยหรอ ออสการ์จึงพยายามอ้างว่าเขายุ่ง และมีสิ่งที่สำคัญกว่าต้องทำ เมื่อได้ฟังทีโอจึงต้องการให้พี่ชายกล้าเข้าสังคมมากขึ้น เขาจึงได้แอบใช้โทรศัพท์ของพี่นัดครอบครัวของเอเลนาให้มาปาร์ตี้ที่บ้านของพวกเขา ซึ่งเมื่อพวกเขามาถึงมันก็ทำให้ออสการ์หน้าเหวอไปเลย และในการรวมตัวของพวกเขานั้น มันก็ทำให้ออสการ์กับเอเลนาสนิทกันมากขึ้น รวมถึงเขาได้รู้ว่าเธอหย่าร้างกับสามีเก่าไปนานแล้ว จากนั้นในเวลาต่อมาเอเลนาพาทีโอกับลูกๆไปช้อปปิ้งเพื่อซื้อเสื้อผ้าใหม่ ซึ่งในห้องลองเสื้อทีโอได้พากย์ฟุตบอลตลกๆเหมือนที่เคยทำ แต่สิ่งนี้ทำให้เอเลนาเอะใจว่าเขาคือทีโอ ตอนแรกเธอกับพ่อไม่กล้าทัก เพราะออสการ์กับทีโอช่วยกันปกปิด แต่หลังจากได้ยินสิ่งนี้ เธอก็แน่ใจแล้ว เธอเรียกเขาว่าทีโอ และเมื่อเขาขานรับ เธอก็โอบกอดเขา พร้อมถามว่าเขาหายตัวไปหลายปี ทำไมเขาถึงไม่แก่ขึ้นเลย ทีโอจึงอธิบายว่าเขากระโดดเข้าไปในประตูมิติ ซึ่งมันพาเขามายังปี สองพันยี่สิบสอง โดยแม้มันจะฟังดูน่าเหลือเชื่อ แต่การที่เด็กชายยืนอยู่ต่อหน้า มันก็พิสูจน์แล้วว่าเป็นเรื่องจริง จากนั้นเธอรีบมุ่งหน้าไปถามออสการ์เพื่อยืนยัน ออสการ์จึงโยนก้อนหินลงจากดาดฟ้า และคราวนี้ก้อนหินก็เด้งกลับขึ้นมา นี่แสดงให้เห็นว่าเคยมีประตูมิติอยู่ที่นี่จริงๆ ออสการ์อธิบายเพิ่มเติมว่าตามทฤษฎีนั้นจะมีประตูมิติอยู่สามประเภท ประเภทแรกคือข้ามเวลามายังอนาคตในสถานที่เดิม เหมือนกับที่ทีโอเจอ ประเภทที่สองคือสุ่มช่วงเวลาและสถานที่ ส่วนประเภทที่สามอันตรายมาก เพราะเมื่อหลุดเข้าไปแล้วจะไม่สามารถออกมาได้ ซึ่งตอนนี้พวกเขาจำเป็นต้องหาประตูมิติที่ถูกต้อง เพื่อส่งทีโอกลับไปในปี หนึ่งเก้าแปดเก้า โดยหลังจากรู้เรื่องทั้งหมดแล้ว เอเลนาก็ช่วยออสการ์อย่างเต็มที่เพื่อคำนวณหาตำแหน่งของประตูมิติ และการได้อยู่ใกล้กับเธอนั้น มันก็ทำให้ออสการ์รู้สึกชุ่มชื้นหัวใจมาก จนกระทั่งผ่านไปพักหนึ่ง ในที่สุดพวกเขาก็หาตำแหน่งของประตูมิติเจอ แต่ถึงอย่างนั้นออสการ์ก็เกิดลังเลที่จะส่งทีโอกลับไป เพราะเขานั้นรู้สึกดีมากที่มีน้องอยู่ข้างๆ การหายไปของน้องในวันนั้น มันทำให้ส่วนสำคัญในชีวิตของเขาขาดหายไปด้วย เมื่อได้ฟังเอเลนาก็เริ่มเห็นด้วย เพราะการกลับไปของทีโออาจส่งผลต่ออดีต และอาจเปลี่ยนอนาคตของพวกเขาได้ ลูกๆของเอเลนาอาจจะไม่ได้เกิด ซึ่งเธอไม่อยากให้เป็นอย่างนั้น เพราะเธอรักลูกๆของเธอมาก แต่แล้วออสการ์ก็เริ่มตระหนักว่าการให้ทีโออยู่ที่นี่ต่อก็ไม่เป็นผลดีเหมือนกัน ทีโอควรจะกลับไปอยู่ในเส้นเวลาที่เขาควรจะอยู่ และออสการ์ก็ให้สัญญากับเอเลนาว่าทั้งสองไทม์ไลน์จะยังคงดำเนินไปเหมือนเดิมทุกประการ เขาจะพยายามอย่างสุดความสามารถเพื่อไม่ให้เรื่องนี้ส่งผลกระทบ หรือเปลี่ยนแปลงชีวิตของเธอ ซึ่งการที่ทั้งสองคุยกันนั้นทีโอก็แอบฟังอยู่ครับทีโอเกิดความคิดบางอย่าง เขาจึงแอบเข้าไปในห้องทำงาน จากนั้นก็จดเอาหนึ่งในพิกัดจากกระดาษโน้ตของแม่ วันต่อมาเขาก็ขอร้องให้ลูกๆของเอเลนาช่วย เขาคิดว่าถ้าเขากลับไปในอดีต โดยมีทั้งสองไปด้วย มันจะเป็นการรับประกันว่าพวกเขาจะได้เกิดในอนาคต เพราะถ้าพวกเขาไม่ได้เกิด พวกเขาก็จะไม่สามารถย้อนกลับไปถึงอดีตได้เลย เมื่อได้ฟังทั้งสองก็ตกลง พวกเขาตามพิกัดจนมาถึงสันเขื่อนที่ที่ทีโอเชื่อว่ามีประตูมิติอยู่ โดยเมื่อปาหินสุ่มๆหา ในที่สุดทีโอก็เจอจนได้ เขาไม่รอช้ารีบกระโดดลงไปทันที เพราะคิดว่ามันจะพาเขากลับไปในปี แปดเก้า ซึ่งอัลบ้ากับปาโบก็ต้องกระโดดตามไปอย่างไม่เต็มใจ และเมื่อพวกเขามาถึงฝั่ง พวกเขาก็ตกใจ เพราะเมืองที่พวกเขาจากมาหายไปหมด เหลือเพียงเนินโลนๆ ซึ่งนี่หมายความว่าเมืองยังไม่ถูกสร้างขึ้น ดังนั้นพวกเขาจึงมาถึงอดีตจริงๆ แต่และพวกเขาก็พบว่าพวกเขาย้อนกลับมาไกลกว่าที่ควรจะเป็น เพราะนี่คือปี หนึ่งเก้าสี่เก้า ผิดเส้นเวลาที่ต้องการถึง สี่สิบ ปี นี่เลยทำให้พวกเขาเริ่มทะเลาะกันถึงการมาอย่างที่นี่และในขณะเดียวกันในปี สองพันยี่สิบสอง เอเลนาโทรหาออสการ์ด้วยความกังวล นั่นเพราะทีโอและลูกทั้งสองหายไป ออสการ์จึงคาดว่าทั้งสามย้อนเวลากลับไปในปี หนึ่งเก้าแปดเก้า ดังนั้นเขาจึงบอกให้เธอมาเจอกันที่ตำแหน่งประตูมิติที่พวกเขาค้นพบ เพื่อที่พวกเขาจะได้ตามเหล่าเด็กๆไป กลับไปในปี หนึ่งเก้าสี่เก้า เด็กทั้งสามคนไม่มีเงิน โทรศัพท์ก็ใช้เน็ตไม่ได้ แถมพวกเขายังหิวแล้วด้วย ซึ่งต่อมาทีโอก็ได้ไอเดีย เขาให้อัลบ้าใช้หูฟังไร้สาย เพื่อแสดงมายากลอ่านใจให้ผู้คนดู โดยเธอนั้นจะทำการปิดตา และทายว่าสิ่งที่เขียนอยู่บนกระดานคืออะไร และปาโบที่นั่งอยู่ห่างออกไป ก็จะทำหน้าที่กระซิบผ่านโทรศัพท์ให้เธอรู้ ดังนั้นเธอจึงสามารถบอกคำทุกคำที่เขียนบนนั้นได้ ผู้คนในยุคนั้นที่ไม่รู้เรื่อง จึงเชื่อว่าเป็นมายากลจริงๆ พวกเขาจึงปรบมือเสียงดัง และให้เงินเป็นรางวัลเหล่าเด็กๆแต่แล้วทันใดนั้น อัลบาก็เห็นเจ้าหน้าที่กำลังมาทางพวกเธอ และเพราะตอนนี้ประเทศอยู่ในช่วงสงครามกลางเมือง รัฐบาลจึงห้ามไม่ให้กระทำการใดๆ ที่ดูเหมือนเป็นการชุมนุม ดังนั้นอัลบาจึงผิวปากเป็นสัญญาณ เพื่อบอกให้เพื่อนๆรีบหนีไป แต่แล้วทันใดนั้น ชายแปลกหน้าคนหนึ่งก็ลักพาตัวพวกเขาทั้งสามคน และได้พาพวกเขาไปยังสถานที่ที่ไม่รู้จัก กลับมาในปี สองพันยี่สิบสอง ออสการ์และเอเลนาพบทางเข้าประตูมิติปี หนึ่งเก้าแปดเก้า พวกเขาจับมือกันและกระโดดเข้าไปในประตูมิติเมื่อพวกเขาโผล่ออกมา ทั้งสองรู้สึกเหมือนกำลังฝันอยู่เลย เพราะพวกเขาได้กลับมายังโลกในวัยเด็กของพวกเขา และในปีนี้มีโปสเตอร์ตามหาทีโออยู่เต็มไปหมด ส่วนทางด้านเด็กๆ ในปี หนึ่งเก้าสี่เก้า ชายที่ลักพาตัวพวกเขา พาพวกเขาไปยังแหล่งกบดานของกลุ่มปฏิวัติ โดยเมื่อคนในกลุ่มถามว่าทำไมถึงพาเด็กเหล่านี้มาที่นี่ ชายคนนี้จึงอธิบายว่าเด็กเหล่านี้รู้รหัสลับของกลุ่มปฏิวัติ เมื่อทีโอถามอย่างสับสนว่ารหัสลับอะไร ชายคนนี้จึงผิวปากทำนองเดียวกับที่อัลบ้าทำ แต่เหล่าเด็กๆเนี่ยก็คิดว่ามันเป็นเพียงเรื่องบังเอิญมากกว่า ทว่าทันใดนั้น หญิงสาวคนหนึ่งก็เดินออกมา ซึ่งเธอคือมาเรีย ยายของทีโอตอนที่ยังสาว ทีโอจึงรีบเข้าไปกอดเธอทันที โดยที่ไม่ได้บอกอะไรกับเธอ และแม้จะงงๆ แต่เธอก็โอบกอดเขาตอบ และยอมให้ทั้งสามอยู่กับพวกเธอ ในขณะเดียวกันในปี หนึ่งเก้า แปดเก้า ออสการ์และเอเลนาไปตามหาเด็กๆที่บ้านของออสการ์แต่ทั้งสองก็ไม่เจอใครอยู่ที่นั่นเลยและทันใดนั้นพวกเขาได้ยินเสียงใครบางคนกำลังเข้ามาทั้งสองจึงรีบเข้าไปซ่อนตัวอยู่ในตู้เสื้อผ้าและพบว่าคนคนนั้นเป็นออสการ์ในวัยเด็กในเวลานั้นออสการ์ร้องไห้เสียใจอย่างหนักเพราะการหายตัวไปของทีโอโดยเมื่อเห็นว่าเขาในตอนนั้นรู้สึกแย่แค่ไหนออสการ์ก็รู้สึกเศร้ามากกลับมาทางด้านเด็กทั้งสามคนทีโอได้ไอเดียที่จะทำให้ออสการ์รู้ว่าพวกเขาอยู่ที่ไหนเขาจึงขอให้คุณยายถ่ายรูปกับพวกเขาพร้อมทั้งให้เธอสัญญาว่าเธอจะแขวนภาพใบนี้ไว้บนผนังเสมอไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนซึ่งเมื่อเธอสัญญาแล้วทีโอก็เขียนข้อความลงไปในรูปภาพและนี่ก็ทำให้รูปภาพบนผนังบ้านของเธอเปลี่ยนไปในทันทีโดยเมื่อออสการ์กับเอเลนาเห็นรูปพวกเขาก็รีบหาประตูมิติเพื่อไปตามเด็กๆกลับมาในเวลาต่อมาพวกเขาก็เดินทางมาถึงซึ่งทีโอได้บอกยายของเขาไว้แล้วว่าพี่ชายของเขาจะมารับดังนั้นคนในกลุ่มของเธอจึงมารอทั้งสองอยู่ที่นั่นแล้วหลังจากนั้นทั้งสองถูกพาไปที่กบดานของกลุ่มปฏิวัติเมื่อเจอหน้าลูกๆเอเลนาก็โผล่เข้ากอดทั้งสองทันทีและดีใจมากที่ทั้งสองปลอดภัยในเวลาต่อมาออสการ์กับทีโอเปิดใจคุยกันซึ่งทีโอก็บอกตามตรงว่าเขาไม่อยากกลับไปในปี หนึ่งเก้าแปดเก้า แล้วเพราะเขารู้สึกดีเมื่อได้อยู่กับเพื่อนๆและพี่ชายในวัยผู้ใหญ่อีกอย่างเขาไม่ค่อยอยากอยู่กับออสการ์วัยเด็กเพราะเขารู้สึกว่าเขากับพี่ไม่ลงรอยกันแต่ออสการ์ก็บอกกับน้องว่าจริงอยู่ที่พวกเราทะเลาะกันแต่นั่นไม่ได้แปลว่าพวกเราไม่รักกันและเขาก็บอกว่าทีโอไม่ควรทิ้งพี่ไว้คนเดียวเขาต้องการให้น้องกลับไปอยู่เคียงข้างและทันใดนั้นยายของพวกเขาก็เข้ามาหาซึ่งนี่ทำให้ออสการ์แปลกใจที่เห็นเธอแต่เขาก็ไม่ได้พูดอะไรจากนั้นในเวลาต่อมาพวกเขาทั้งหมดต้องหาประตูมิติเพื่อกลับไปปี สองพันยี่สิบสอง และชายคนเดิมที่พาเด็กๆมาก็ทำหน้าที่เป็นคนขับรถพาพวกเขาไปที่นั่นซึ่งชายคนนี้ไม่ใช่ใครอื่นนอกจากเป็นคุณตาของออสการ์กับทีโอและพวกเขายังสังเกตเห็นว่าคุณยายชอบขนมปังที่คุณตาทำให้กินมากดังนั้นพวกเขาจึงขอขนมปังเหล่านั้นกลับไปให้คุณยายในปัจจุบันกินด้วยและในเวลาต่อมาออสการ์ก็มาส่งทีโอที่ประตูมิติหลังจากกอดอำลากันแล้วทีโอก็กลับไปยังที่ที่เขาจากมาและเมื่อออสการ์เห็นทีโออยู่ต่อหน้ามันก็ทำให้เขายิ้มได้อีกครั้งจากนั้นเมื่อทีโอกลับมาบ้านเขาโกหกยายเรื่องที่เขาหายตัวไปหลายสัปดาห์โดยบอกว่ามีโจรขโมยเต่าไปเขาจึงตามโจรไปเพื่อชิงเจ้าเต่ากลับมาและต่อมาออสการ์ที่คิดว่าแม่ทิ้งพวกเขาไปแล้วจริงๆด้วยความโมโหเขาจึงเริ่มโยนแฟ้มของแม่ทิ้งแต่แล้วทีโอก็เดินเข้ามาและเล่าเรื่องการเดินทางข้ามเวลาทั้งหมดให้ออสการ์ฟังแต่เมื่อออสการ์หาว่าเขาเหลวไหลทีโอจึงโชว์โทรศัพท์จากปี สองพันยี่สิบสอง ให้ออสการ์ดูเพื่อเป็นการยืนยันจนนั่นทำให้เขากลับมาเชื่อเรื่องการเดินทางข้ามเวลาอีกครั้งออสการ์ถามน้องว่านายคิดว่าเราจะตามหาแม่เจอไหมแต่ทีโอก็บอกว่ามันไม่ง่ายเลยเนื่องจากมันมีประตูมิติอยู่มากมายเกินไปจากนั้นทีโอก็เล่าให้ฟังว่าในอนาคตออสการ์จะเป็นยังไงและสุดท้ายเขาก็ห้ามไม่ให้ออสการ์สารภาพรักกับเอเลนาเพราะมันจะเกิด butterfly effect ที่เปลี่ยนแปลงทุกอย่างในอนาคตโดยเมื่อออสการ์เข้าใจแล้วสองพี่น้องก็โอบกอดกันอีกครั้ง จากนั้นวันเวลาก็ล่วงเลยไปในปี สองพันยี่สิบสอง ไทม์ไลน์ของพวกเขากลับมาเป็นปกติ และสองพี่น้องอยู่ด้วยกันเสมอมา และทันทีที่กริ่งประตูบ้านดังขึ้น ทีโอก็บอกพี่ว่านั่นต้องเป็นเอเลนาแน่ๆ เธอเพิ่งกลับมาเยี่ยมพ่อ และทีโอก็เป็นคนชวนเธอมาที่นี่เอง โดยเขาอ้างว่าอยากจะให้ลูกๆของเธอมาเล่นกับลูกของเขา เขายังบอกพี่ชายด้วยว่าตอนนี้เอเลนาหย่าแล้ว ดังนั้นตอนนี้ก็ได้เวลาที่เขาจะจีบเธอแล้วครับเมื่อฟังจบออสการ์ก็ลุกขึ้นไปเปิดประตูให้เธอ และทั้งสองก็ทักทายกัน หลังจากที่ไม่ได้เจอกันมานาน และในฉากสุดท้ายของหนัง ผู้หญิงในเสื้อสีแดงได้หลุดเข้าไปในยุคสมัยโบราณ โดยเธอนั้นก็คือแม่ของออสการ์กับทีโอนั่นเอง และจากนั้นหนังก็จบลง